สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนังกลางแปลงและก็ชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านครับ คลิปนี้นะครับขอนำเสนออีกสักคลิปหนึ่งนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับและก็ประสบการณ์จากของตัวเองเลยนะครับสำหรับการว่าจ้างนันทวันทั้งหมด สิบสอง งานนะครับ งานนี้นะครับเป็นงานที่หนึ่งที่ได้ว่าจ้าง มาฉายที่บ้านโคกลอย งานเป็นงานฉลองอัฐินะครับที่บ้านโคกลอยตำบลไทยเจริญอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับงานนี้ยังเป็นระบบฟิล์มและก็จอใหญ่สุดช่วงนั้นของนันทวันยังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ช่วงนั้นนะครับได้ว่าจ้างน่าจะราคาอยู่ที่ สามหมื่น ขึ้นนะครับตอนนั้น ถือว่า เป็นช่วงที่ฟิล์มหนังกำลังจะหมดนะครับก็เลยได้ว่าจ้างมางานก็ถือว่ายังมีคนดูอยู่นะครับและก็ระบบเสียงนะครับยังเป็นประดิษฐ์หน้าทองแล้วก็ตู้ผีเสื้อข้างละแปดใบอยู่นะครับยังเป็นเครื่องเสียงชุดเดิม เดี๋ยวไปงานต่อไปเลยครับงานนี้เป็นงานที่สองครับตอนนี้ข้ามตัวอำเภอไปเลยนะครับงานที่สองนะครับจัดขึ้นที่บ้านหนองเท่ากาตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับงานนี้เป็นงานฉลองร้อยวันนะครับงานนี้เดินทางมาจากวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีช่วงนั้นน่าจะถึงประมาณห้าโมงเย็น รถหน่วยนะครับมาสองคันก็คือเป็นสิบล้อคันหนึ่งแล้วก็หกล้อคันหนึ่งตั้งจอก็เสร็จประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งนะครับและก็เป็นงานที่อำลาตู้ผีเสื้อของรถสิบล้อนะครับวันนั้นเฮียใช้ ตู้ผีเสื้อทั้งหมดข้างละสิบใบจัดให้แบบเน้นๆแล้วก็สนั่นหวั่นไหวกันทั้งวัดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับงานนี้ก็สว่างเช่นเดิมครับหนังสี่เรื่อง งานที่สามครับพาย้อนกลับมาที่อำเภอประคำเหมือนเดิมครับงานนี้เป็นงานฉลองอัฐิเช่นเคยนะครับ จัดฉายขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานนี้ก็อยู่ที่บ้านไทยเจริญครับเป็นนันทวันครั้งแรกเลยนะครับที่มาหมู่บ้านไทยเจริญและทำให้คนเริ่มรู้จักกับนันทวันนะครับ มาทั้งทีครับสำหรับบ้านนี้ครั้งแรกก็ให้คนรู้จักหน่อยครับนันทวันก็ต้องลงจอใหญ่ไปเลยนะครับแต่สถานที่มันเต็มที่ได้แค่จอนะครับแต่ว่าตู้ก็คือซับเบสทั้งหมดนะครับต้องวางหน้าจอโดยตั้งเทิร์นกันสองชั้นนะครับตอนนั้นถือว่าเปลี่ยนเป็นผีเสื้อกระแทกหลังไปแล้วนะครับและก็ช่วงเช้าฝนตกก็เก็บกันทั้งฝนทั้งคนขับทั้งรถอะไรก็เปียกหมดนะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับงานที่สี่นะครับพาข้ามมาเลยนะครับข้ามจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์จากสุรินทร์นะครับเดินทางมาจังหวัดชลบุรีครับเจ้าของวลีเด็ดนะครับแค่หนัง งานนี้นะครับมาที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเป็นงานแก้บน สำหรับนันทวันภาพยนตร์ครับได้มาเปิดตัวครั้งแรกของจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้นะครับที่มาแถบฝั่งพัทยา จากชลบุรีครับพาย้อนกลับมาที่บุรีรัมย์เช่นเคยครับงานนี้นะครับเป็นงานที่ห้าครับงานนี้จัดขึ้นที่บ้านหนองตราดตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นงานฉลองอัฐิ งานนี้เป็นหกล้อครับเป็นผู้รับใช้ก็สนั่นวัดเช่นเคยครับ สำหรับงานนี้นะครับขนาดโชเฟอร์นะครับบอกว่าหลงทางไปอีกบ้านหนึ่งนะครับก็มาถึงประมาณน่าจะบ่ายสองก็เริ่มติดตั้งก็เสร็จประมาณห้าโมงหกโมงเย็นนะครับก็ลองเสียงก็เพลงเดียวก็รู้เรื่องเลยครับเสียงดัง ก่อนที่จะไปดูงานใหญ่ต่อไปนะครับก็ลองไล่กันดูคร่าวๆนะครับว่าห้างานนี้ค่ามหรสพค่าภาพยนตร์นะครับน่าจะมีแล้วนะครับอยู่ประมาณ สองแสน สองแสน ต้นแล้วนะครับก็ห้างานก็ลองไล่ดูว่าค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับงานที่หกนะครับจากลำปลายมาศเราข้ามมาที่ประคำอีกนะครับงานนี้นะครับคันเดียวมันก็คงธรรมดาไปนะครับก็ต้องเป็นสองคันครับกับงานรวมหน่วยของนันทวันที่ใครๆหลายคนนะครับอยากดูแล้วก็ เป็นที่เล่าขานกันนะครับว่าหนังอะไรเสียงดังและก็คนเต้นยังกะเทคยังกะหมอลำนะครับ งานนี้นะครับก็ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับนันทวันและก็ให้แฟนคลับหลายๆคนนะครับอยาก สัมผัสกับงานรวมหน่วยของนันทวันและก็มีเจ้าภาพหลายๆท่านนะครับได้ติดต่อเข้ามาเพราะว่าเริ่มจากงานนี้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากชมรวมหน่วยอีกครั้งนะครับกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับกดถูกใจกดใต้คอมเมนต์กดให้กำลังใจไว้นะครับรับรองมีอีกแน่นอนนะครับสำหรับงานรวมหน่วยที่จะมาถึงนี้นะครับของดีๆอดใจรออีกนิดนึงครับ และก็ต่อเนื่องอีกครับบ้านเดิมแต่ย้ายที่นะครับกับบ้านไทยเจริญที่รอบนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเป็นงานฉลองศาลาของวัดไทยเจริญก็จัดให้ เอฟ ซี ตามเคยครับรอบนี้ติดใจจากงานรวมหน่วยครับ เอฟ ซี เยอะขนาดเลยนะครับ จากอำเภอประคำครับกลับมาที่อำเภอลำปลายมาศครับวันที่ หก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกับงานอุปสมบทงานนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเช่นเคยครับกับ สิบสอง ล้อ งานนี้นะครับรถหน่วยนะครับก็เดินทางมาถึงตั้งแต่เที่ยงนะครับ กินข้าวเสร็จก็เตรียมลงอุปกรณ์ครับมีเท่าไหร่เอาขนลงให้หมดครับลงรถไม่มีเหลือสักชิ้นครับสำหรับงานนี้นะครับรวมกันก็เป็นงานที่แปดแล้วนะครับก็ลองไล่กันดูๆนะครับว่าค่าใช้จ่ายสำหรับมหรสพจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ต่อครับกับงานที่เก้านะครับจากอำเภอลำปลายมาศครับพากลับมาที่อำเภอประคำวันที่เจ็ดสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกับงานแก้บนที่บ้านไทยเจริญครับรอบนี้นะครับกะว่าเอามาฉายแก้บนให้ปู่ย่ากับยายดูนะครับแต่ฝนตกตั้งแต่บ่ายสามจนถึงเที่ยงวันเลยนะครับ งานนี้นะครับกว่าจะเก็บของเสร็จก็ปาเข้าไปกระเที่ยงเลยนะครับกว่าจะได้ออกจากที่ก็บ่ายโมงนะครับก็ถือว่าลุยสุดๆนะครับสำหรับทีมงานนันทวันภาพยนตร์นะครับ สำหรับงานที่สิบครับก็กลับมาที่ลำปลายมาศเหมือนเดิมครับกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกับงานกฐินวัดสว่างอารมณ์บ้านหนองเท่ากาตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่เดิมครับงานนี้ก็จอ สิบแปด เมตร สิบ สิบสอง ล้อนะครับเป็นผู้รับใช้ ก็ลองไล่กันนะครับว่าสิบงานนี้ก็น่าจะอยู่ครึ่งล้านแล้วนะครับสำหรับค่ามหรสพแล้วก็งานวันที่ สิบสาม เมษายนจะถึงนี้ครับก็เป็นงาน น่าจะ งานที่ สิบเอ็ด ส่วนงานที่ สิบสอง ครับเร็วๆนี้ครับที่ไทยเจริญก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ฟังมาจนถึงช่วงสุดท้ายยังไงก็ฝากกำลังใจฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับยังไงก็ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าอยากชมรวมหน่วยอีกก็รอติดตามชมครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะแจ้งในช่องน้องปันปันกฤตญาครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ